สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาครายการที่จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละภูมิภาคเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบข่าวสารในทั่วทุกสารทิศถิ่นไทยค่ะสำหรับวันนี้เป็นรอบภูมิภาคจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะดิฉันศินีนาถนชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในรายการรอบภูมิภาควันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าของโครงการรัฐบาลนะคะในจังหวัดแต่ละจังหวัดที่ได้ทำงานเพื่อตอบสนองนโยบายของทางภาครัฐค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเพื่อดูความคืบหน้าในการดำเนินการโครงการของรัฐบาลนั่นก็คือโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีรายได้น้อยนะคะเหตุผลที่มาโฟกัสกันที่จังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางด้านการผลิตผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยหรือว่ามันสำปะหลังค่ะวันนี้ตลอดทั้งรายการคุณผู้ชมจะได้ทราบทุกมิติของจังหวัดกำแพงเพชรเกี่ยวกับศักยภาพในการผลิตสินค้าทางการเกษตรนะคะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับรายการรอบภูมิภาคกับเรื่องราวดีๆในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
โครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเป็นโครงการหนึ่งของตามนโยบายของคสช.นะครับแล้วก็ นโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่มีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือ พี่น้องชาวนา ทั่วประเทศนะครับ ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นสาเหตุหลักๆก็คือว่าท่าน คงจะทราบนะครับว่าปัจจุบันราคาข้าวมันตกต่ำราคาตันละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท เมื่อราคาต่ำก็ทำให้เกษตรกร ชาวนาเนี่ยมีรายได้น้อยลงไปด้วยนะครับบางรายเนี่ย อา อาจจะได้กำไรน้อยมากหรือถึงขาดทุนในการทำทำเรื่องข้าวนะครับปีนี้รัฐบาลก็เลยมีนโยบายที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวนา นะครับ ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นหลังจากนั้น พี่น้องชาวนาทุกคนที่ปลูกข้าวนะครับ ก็จะต้องมาขึ้นทะเบียนกับ สำนักงานเกษตรอำเภอที่อยู่ในทุกอำเภอนะครับ เพื่อจะมาแจ้งว่าตัวเองเนี่ยมี ปีนี้ปลูกข้าวเท่าไหร่ นะครับมีปลูกข้าวเท่าไหร่กี่แปลง นะครับพื้นที่เท่าไหร่ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอ กับ ท้องถิ่น อยู่ในทุกพื้นที่ก็จะออกไปรับ รับขึ้นทะเบียนกับพี่น้องเกษตรกรนะครับหลังจากรับขึ้นทะเบียนแล้ว นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรที่อยู่ในทุกพื้นที่เหมือนกันนะครับ ออกไปพบพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ทุกคนนะครับพร้อมทั้งให้คำแนะนำวิธีการลดต้นทุน นะครับแล้วก็ ติดตามช่วยเหลือ พร้อมทั้งให้คำแนะนำถ้าเกษตรกร อยากจะขอความช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ เมื่อ ทางสำนักงาน เกษตรอำเภอไปขึ้นทะเบียนแล้วนะครับก็จะมีการ ติดประกาศรายชื่อเกษตรกรเพื่อออกใบรับรองให้นะครับว่าเขา ปลูกข้าว คนละเท่าไหร่นะครับ เมื่อเสร็จจากการตรวจแปลง ให้คำแนะนำแล้วนะครับ เกษตรกรทุกคนที่มาแจ้ง ก็จะผ่านการรับรองของทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับว่าเป็นเกษตรกรที่มาขอแจ้งขึ้นทะเบียนกับ สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ หลังจากนั้น ก่อนที่จะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลนะครับ ก็จะมีคณะกรรมการอีกสองชุดนะครับที่จะมาร่วมกันรับรองข้อมูลว่าเกษตรกรได้มีการปลูกข้าว มากน้อยแค่ไหนเท็จจริงหรือไม่นะครับโดยมีคณะกรรมการในระดับตำบลมีปลัดอำเภอเป็นคณะทำงานเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับจะเข้าไปตรวจสอบแปลงทุกแปลง นะครับเมื่อตรวจสอบแปลงทุกแปลงผ่านแล้วนะครับ คณะกรรมการระดับตำบลก็จะเสนอเรื่องไปให้คณะกรรมการระดับอำเภอซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธาน กรรมการเนี่ย รับรอง เกษตรกรแต่ละรายละรายนะครับเมื่อรับรองแล้วทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะส่งข้อมูลไปที่กรมส่งเสริมการเกษตรที่ส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางก็จะส่งข้อมูลให้ธกสเพื่อจ่ายเงิน ชดเชย เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยให้กับ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดครับ
และขณะนี้นะคะดิฉันก็พาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ร่วมรายการของเราแล้วนะคะเข้าพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ต้องมารายงานตัวกับท่านพ่อเมืองจังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะคุณสุรพลวานิชเสนีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
นะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่านะคะช่วงนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรก็มีงานเนี่ยเยอะมากท่านผู้ว่าก็ยังเสียสละให้กับรายการรอบภูมิภาคของเรานะคะเพื่อที่จะมา พูดคุยนะคะถึงศักยภาพในการทำงานของจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงโครงการของรัฐบาลนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยได้ทำงานเพื่อตอบสนองโครงการของรัฐบาลในโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะก่อนอื่นเลยต้องให้ท่านผู้ว่าค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประจำจังหวัดตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็เศรษฐกิจของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับ พืช
พืชเศรษฐกิจค่ะ
พืชผลทางการเกษตรนะครับแล้วก็ ในเรื่องการท่องเที่ยวเพราะที่นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องเรื่องข้าวเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกข้าวถึงสอง สองล้านกว่าไร่นะครับผลผลิตปีหนึ่งล้านห้าแสนตัน มีรายได้จากข้าวเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งพันล้าน พืชอีกตัวนึงก็เป็นมันเนี่ยมันเรามีพื้นที่ปลูก เจ็ดแสนห้าหมื่นไร่ผลผลิตก็ประมาณสามล้านตัน
อือฮึ
ผลผลิตเป็นตัวเงินก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับแล้วก็
ค่ะ
มันเนี่ยเราปลูกเป็นอันดับสองรองจาก โคราช
ค่ะ
ส่วนอ้อยนี่ พื้นที่ปลูกประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ไร่
อืม
แล้วก็มีผลผลิตประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านตันก็มีเงินเข้าอีกประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านนะครับแล้วก็มีโรงงานน้ำตาลอยู่ที่นี่ตั้งสามโรง แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดถึงอ้อยเนี่ย
ค่ะ
อ้อยเออมันเนี่ยมันมันนี่มีโรงงานมันเนี่ยประมาณเก้าโรงและส่งนอก
อืม
ที่ผลิตมันเส้นมันสะอาดอะไรต่างๆส่งนอกสามโรง
ค่ะ
โรงสีไม่ต้องพูดเลยที่นี่โรงสีสามสิบกว่าโรง
ค่ะ เยอะมากค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องข้าวกันนะคะพี่น้องเกษตรกรที่ทำนานะคะกับโครงการในการที่ช่วยเหลือเกษตรกรที่มีรายได้น้อยนะคะเปิดตัวโครงการมีโครงการนี้จากรัฐบาลมาจังหวัดกำแพงเพชรนะคะคุณผู้ชมต้องแอบกระซิบบอกแต่เป็นการกระซิบที่ดังมากนะคะจากการผลสำรวจนะคะในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรเป็นลำดับหนึ่งของประเทศที่ทำงานเสร็จก่อนเลยตรงจุดนี้ต้องแอบเรียนถามท่านผู้ว่าแล้วค่ะทำไมถึงทำงานเชิงรุกแล้วก็ได้ประสิทธิภาพแบบนี้คะท่าน
เยอะมากนะครับ ก็ก็คือ เป้าหมายเกษตรกรที่ลงทะเบียนเนี่ยประมาณ สี่หมื่นหกพัน รายนะครับ
ค่ะ
ทางจังหวัด นะครับโดยทางท่านเกษตรจังหวัดและแล้วก็ทางอำเภอกับท่านในอำเภอเกษตรอำเภอเนี่ยเราดำเนินการ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาล่วงหน้าแล้ว
ค่ะคือทำมาก่อนแล้ว
นะครับพอ เราขึ้นเรียบร้อยแล้วประมาณ สี่หมื่นหกพัน รายพอพอในช่วง
อือฮึ
ที่รัฐบาลมี ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเกษตรกรเนี่ยไร่ละพันเนี่ยไม่เกินสิบห้าไร่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ ออก ออกใบรับรองให้กับให้เกษตรกรเนี่ย ที่ที่ที่เราขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ย
ค่ะ
โดยการที่ไปตรวจสอบแปลงขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ออกไปแล้วตอนแรกเนี่ยก็ สี่หมื่นห้าพันราย
ค่ะอือฮึ
พอพอพอมีโครงการนี้ปุ๊บเกษตรกรอีก สองพัน รายซึ่งซึ่งเฉยๆก็ก็เลยมา
ค่ะ
มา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 ยื่นเพิ่มเติมเพิ่มเติมนะคืรับ
อ ม
คราวนี้ ที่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 นี่เร็วเพราะทำงานบูรณาการร่วมกันตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอแล้วก็ตำบลนะครับ แล้วก็ ในการ แล้วก็มาเพิ่มเติมที่ที่ทางรัฐบาลให้มีการตรวจสอบให้ให้โปร่งใสเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอมีท่านนายอำเภอเป็น
อือฮึ
กรรมการและหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องในในในระดับตำบลก็มีทางปลัดอำเภอเกษตรตำบลเกษตรอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ที่จะไปตรวจสอบหมายความว่าที่เราไปรับรองไปแล้วเนี่ยเราก็มีการไปขึ้น ติดประกาศสามวันใช่ไหมครับให้ชาวบ้านเข้ามาดูแล้วก็เอ๊ะรายไหนมันไม่ถูกต้องอะไรต่างๆแล้วก็หลังนั้นมา
ค่ะอืม ค่ะ
กรรมการตำบลก็มาประชุม
อืม
รับรองกัน
ค่ะ
ก่อนแล้วส่งไปให้ระดับนายอำเภอตรวจสอบ
เป็นการคิดต่อยอดจากท่านผู้ว่าเพื่อป้องกันคนที่หัวใสคุณผู้ชมค่ะ
นะ
คิดที่จะเอารัดเอาเปรียบประเทศชาติ ท่านผู้ว่าก็มีตรงจุดนี้ขึ้นมาคนจะได้กลัว
หาแล้วก็ ที่เรียนและระดับอำเภอตำบลเนี่ยก็เขาก็ทำงานกันเต็มที่นะครับตรวจสอบกันเต็มที่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ในในช่วงใบรับรองออกแล้วอย่างที่เรียนแล้วก็มีตรวจสอบซ้ำอีกทีระดับตำบลระดับอำเภอ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทีมตัวทีมงานนะครับนอกจากก่อนออกใบรับรองเนี่ยเจ้าหน้าที่เกษตรทุกรายเขาก็ไปตรวจแปลง
ค่ะ
ไปเช็คกันมาก่อนแล้ว
อืมนะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าผลลัพธ์ของความโปร่งใสที่จังหวัดกำแพงเพชร
ก็
ดี เอส ไอ ลงพื้นที่ที่คลองขลุง
เดือนก่อนก็ปตทเขาก็มาสุ่มมามาตรวจก็ไปที่อำเภอคลองขลุงก็ก็ไปสุ่มก็ก็ไปตรวจ
ค่ะ อืมค่ะ อือฮึ
อันนี้การการไปไปไปตรวจ จะสุ่มตรวจหรืออะไรเนี่ยปั๊บ ทาง <coughs> นายอำเภอก็รายงานขึ้นมาว่า
ค่ะ
ก็ก็ลงไปดูไปตรวจเกษตรกรในตามขั้นตอนของเขาอะ
ค่ะ
ก็ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร
โอ้โฮ
ครับ ก็ก็เรียบร้อย
นะคะ เรียบร้อยดีนะคะ อันนี้เป็นผลการดำเนินงานของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เร็วเรียบร้อยแล้วก็โปร่งใสถูกใจพี่น้องเกษตรกรที่จากกำแพงเพชร
ส่วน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 เรื่อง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 การจ่ายเงินในวันแรกของเดือนก่อนนั่นแหละ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
กำแพงเพชรก็เป็นหนึ่งในหกจังหวัดมั้งที่ที่ที่นำร่องจ่ายเงิน
ค่ะ ใช
ครับแล้วก็การจ่ายเงินที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดีโดยเฉพาะทาง
่
ท่านผอธกสที่นี่กับผู้จัดการทั้งสิบเจ็ดสาขาเนี่ยก็ทำงานร่วมกับท่านนายอำเภอ
อือฮึ
ประสานกันตลอดนะครับก็ก็เรื่องการจ่ายเงิน
ค่ะ
ทุกรายก็เรียบร้อยดีฮะ
โอ้โฮ นะคะ เรียกได้ว่าทำงานบูรณาการประสานงานกันทุกภาคส่วน ก็เลยขับเคลื่อนโครงการของทางรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบนี้นะคะ และก็อีกหนึ่งสิ่งของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เกี่ยวกับกาภาคการเกษตรนะคะ นั่นก็คือในการที่นาตรงไหนที่ไม่เหมาะไม่สอดคล้องกับการทำนา ก็มีการปรับเปลี่ยนให้มาปลูกอ้อย
ฮะ
ตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ก็ก็คือ เอ่อ ของของเราก็ได้มีการสำรวจ
ค่ะ
พื้นที่นาที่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 เรียกว่า พื้นที่ที่เหมาะสมในการทำนาโดยโดยโดยทาง
ค่ะ
สถานี ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินโดยโดยเราแบ่งโซนบอกเป็นว่าพื้นที่พื้นที่นาเราเนี่ยล้านห้าแสนไร่เหมาะสมที่จะปลูกอะ
ค่ะ
ล้านหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนไร่
อืม
ส่วนที่มันไม่เหมาะสมแต่ที่ผ่านมาเกษตรกรก็ไปปลูกปลูกเพื่อหวังฝนน้ำฝนฝังอะไรต่างๆเนี่ย่
ค่ะ อืม ใช
ก็ก็ประมาณสี่แสนไร่ตรงนี้เนี่ยเราก็มีมีแผนและปีที่แล้วเนี่ยก็คือ ให้เปลี่ยนมาปลูกอ้อยเพราะเพราะอ้อยหรือมันเนี่ยใช้ใช้ใช้น้ำน้อยนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นไม้ผล
ค่ะ
อย่างปีปีที่แล้วเนี่ยของของของเรา ของจังหวัดเองก็ไปส่งเสริมเนี่ยก็ก็ ก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูก ข้าวมาเป็นอ้อยเนี่ยได้หมื่นสามพันไร่ในในปีห้าหกทับห้าเจ็ดเนี่ย
ค่ะ ก็เป็นโครงการดีๆนะคะในการดูแลภาคเกษตรกรนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทีมงานของเรานะคะได้ลงพื้นที่ค่ะแอบไปเก็บนะคะความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะว่าเขามีความสุขขนาดไหนนะคะกับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีรายได้น้อยนะคะคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าพี่น้องเกษตรกรเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงและก็ความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรกันนะคะแล้วก็ช่วงหน้ากลับมาพบกับโครงการดีๆของจังหวัดกำแพงเพชรในการส่งเสริมภาคการตลาดในการผลิตสินค้าทางการตลาดของจังหวัดกำแพงเพชรอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้ากลับพบกันค่ะ
อยู่หมู่สิบครับตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยครับ
ค่ะคุณลุงทำนาทั้งหมดกี่ไร่คะ
ทำห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ครับ
นะคะแล้วตอนนี้โครงการที่รัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรคุณลุงทราบไหมคะ
ทราบครับ
แล้วคุณลุงได้เงินหรือยัง
ได้พร้อมหมดแล้วครับ
โอ้โหได้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคุณลุงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับโครงการที่รัฐบาลได้มาช่วยเหลือแบบนี้
ครับผม ภูมิใจที่สุดเลยครับภูมิใจครับนับว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตว่ารัฐบาลช่วยอย่างนี้นะครับ ครับผมภูมิใจที่สุดเลยชาวบ้านทุกคนผมก็ถามว่าภูมิใจแล้วพอใจทุกคนครับไม่มีว่าที่ว่าไม่ไม่ดีไม่มีดีทุกคนครับ
อ๋อปัจจุบันนี้ผมเป็นประธานสหกรณ์การเกษตรท่าขุนรามซึ่งเป็นของตำบลนี้ครับ มีสมาชิกอยู่พันกว่าคนที่ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ ทำนาทำไร่กันทั้งหมดนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็เอ่อทางกลุ่มของเราทราบใช่ไหมคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้มีโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีรายได้น้อย
ทราบครับเพราะว่าทางราชการจะประชาสัมพันธ์ ทางทั้งทีวีทั้งจังหวัดอะไรก็มาให้ข้อข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วปัจจุบันนี้สมาชิกของเรา ก็ได้เงินกันเกือบหมดแล้วครับ และก็ทำให้ฐานะของสหกรณ์ดีขึ้นคือจากการที่เขาได้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็มาชำระค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ข้าวนะครับ ก็ทำให้หนี้ค้างของสหกรณ์ลดน้อยลงครับ
ครับในภาระหน้าที่ในส่วนของสำนักงานธกสจังหวัดนะครับก็ควบคุมกำกับ การดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบายของคสช.รัฐบาลและก็ธนาคารครับ ซึ่งในส่วนของนโยบายของคสช.และรัฐบาลนะครับที่ลงมาสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็มี จำนวนหลากหลายมาตรการนะครับที่จะมาดูแลพี่น้องเกษตรกรให้มี คุณภาพชีวิตที่ดีที่ดีขึ้นครับ ในส่วนของมาตรการนะครับที่จะลดต้นทุนการผลิตนะครับของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะฮะตามนโยบายของคสช.รัฐบาล และก็ธนาคารเนี่ยเราก็มีสี่แนวทาง นโยบายที่เร่งด่วนนะครับ นโยบายที่หนึ่งนี่ก็คือในเรื่องของการให้สินเชื่อเพื่อลดต้นทุนการผลิตโดยธนาคารลดดอกเบี้ยลงมา สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับวงเงินกู้ที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับมาตรการที่สองก็คือมาตรการของประกันภัยพืชผลนะครับซึ่งมีเกษตรกรเนี่ย นะครับที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน ครัวเรือนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครัวเรือนเนี่ยครับ และในส่วนของมาตรการที่สามนะครับก็มาตรการในการที่จะ รวบรวมข้าวโดยผ่านยุ้งฉางที่เป็นข้าว หอมขาวมะลิหอมมะลินะครับซึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรเราเนี่ยไม่มีการปลูกข้าวหอมมะลิที่จะรวบรวมผ่านยุ้งฉางนะครับในส่วนนี้เราได้สำรวจแล้วนะฮะไม่มีเกษตรกร ส่วนมาตรการที่สี่นะครับก็มาตรการที่จะ ให้สินเชื่อผ่านสหกรณ์การเกษตรเพื่อรวบรวมผลผลิตนะครับเพื่อชะลอการขายข้าวเพื่อยกระดับราคา ข้าวให้มีสูงขึ้นนะครับ
กลับมาพบกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายกับรายการรอบภูมิภาคนะคะเมื่อสักครู่ได้ฟังความรู้สึกจากพี่น้องเกษตรกรของจังหวัดกำแพงเพชรไปแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยกับโครงการที่มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่มีรายได้น้อยนะคะในช่วงนี้เรื่องราวของจังหวัดกำแพงเพชรในการทำงานเพื่อสนองนโยบายของทางรัฐบาลยังคงมีเรื่องราวดีๆมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกนะคะเพราะว่าในช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะคะเขาก็ได้ประกาศออกมาว่าให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยงดการทำนาปรังรอบที่สองเพราะว่าน้ำในเขื่อนนี่มันมีน้อยเหลือเกินทางจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้ขานรับนโยบายนี้ดำเนินงานยังไงบ้างคะท่าน
ก็ในในในส่วนนี้ก็ได้มีการประชุมบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานทุกหน่วยฮะ โดยเฉพาะของกระทรวงเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีโครงการที่ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็น อย่างเช่นทางด้านปศุสัตว์เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
จะให้ปัจจัยในเรื่องไก่ กับเป็ดเนี่ยเพื่อเพื่อให้เกษตรกรไปเลี้ยงในช่วง
อืม ค่ะ
สามสี่ เดือนนี้นะครับ
ใช่
ทางประมงก็จะเป็นเรื่องปลาดุกที่ที่จะ
ค่ะ
แจกพันธุ์ให้เกษตรกรนะครับแล้วก็ ทางของ กรมส่งเสริมการเกษตรสถานีพัฒนาที่ดินนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆเนี่ยก็ในเรื่องอย่างเช่นพวก ปอเทืองพวกถั่วเขียวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี พันธุ์ให้ทางเกษตรกรไป
ไปปลูก
ปลูกในช่วงนี้ชดเชยแล้วก็ ทางกรมชลประทานเนี่ยก็มีโครงการงบประมาณประมาณ เบื้องต้นประมาณแปดล้าน
ค่ะ
ที่จะ จ้างแรงงานเกษตรกรวันละสามร้อยประมาณสิบสี่โครงการนะครับจะเป็นเช่นขุดลอก ตะกันคูคลองต่างๆกำจัดวัชพืชอะไรต่างๆเนี่ย
คูคลอง อือฮึ
นอกจากนี้เนี่ยของกระทรวงแรงงานก็จะมีโครงการฝึกอาชีพช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เลย
อืม ค่ะ
ประชุมทุกหน่วยงานร่วมกัน
ค่ะ
ใครมีโครงการอะไรเอามาเอามาเอามาร่วมกัน
เอามาแบ่งปันเอามาแชร์กัน
แล้วก็เพื่อจะได้จัดพื้นที่ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่เรียงลำดับตามความเดือดร้อนมา
และอีกหนึ่งสิ่งค่ะท่านผู้ว่าขามาจังหวัดกำแพงเพชร เมืองเกษตรถิ่นที่ผลิตผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพส่งออกถูสู่ประเทศไทย แล้วก็สู่ต่างประเทศด้วยนะคะท่านผู้ว่ามีโครงการดีๆในการส่งเสริมสินค้าบนท้องตลาดในเรื่องของภาคการเกษตรด้วยตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ คือคือ คือของของเรากับท่านเกษตรจังหวัดเนี่ยเราเราเราไปจัด
ค่ะ
เป็นศูนย์โอท็อปแล้วก็ข้าวปลอดภัยผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่ปั๊มน้ำมัน ที่ในที่กำแพงเพชรโดยโดยทางปั๊มเนี่ยเขาเขาสร้างให้เลย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ก็เอาผลผลิตเนี่ยเข้าเข้าไปขายเป็นเป็นตลาดแล้วก็ทางเกษตรจังหวัดก็ได้จัดตลาดเกษตรเนี่ย
อ้อ
ก่อนหน้านี้แหละทุกวันทุกวันศุกร์ที่สำนักงานที่หน้าสำนักงานเกษตร
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทีนี้ก็สืบเนื่องจากนโยบายรัฐบาลตอนนี้ก็ บูรณาการหน่วยงานเนี่ยจัด ตลาด เกษตรกร ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับก็จะมีผลผลิตจากเกษตรกรโดยโดยตรงแล้วก็จากกลุ่มต่างๆเช่นกลุ่มสหกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีผลผลิตมาทุก ทุกวันศุกร์สัปดาห์ละสัปดาห์ละหนึ่งวันตอนนี้ก็มี
ค่ะ อืม
พี่น้องเข้าไป จับจ่ายใช้สอยเพราะว่าซื้อโดยตรงราคาก็ถูกและคุณภาพ จี เอ พี ด้วย
แล้วในอนาคตนะคะ ท่านผู้ว่าจะมีการทำโครงการดีๆนะคะ เพื่อคืนความสุขให้กับพี่น้องเกษตรกร คืนความสุขให้กับพี่น้องชาวกำแพงเพชรในด้านจุดอื่นๆอีกบ้างไหมคะท่าน
จุดอื่นๆก็คือที่ผมเรียนแล้วที่นี่เกษตร
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่นี่ท่องเที่ยว
อือฮึ
ที่นี่เรื่องเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็เชิญชวนมาเที่ยวกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กำแพงเพชรเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกเป็น มีอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ
โบราณสถานสิ่ง สำคัญเยอะเลยในนี้ไปเที่ยวชมได้นะครับแล้วก็เรามีน้ำแร่บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง
ค่ะ
ที่ไม่ต้องไปอาบน้ำแร่ที่ไหนไกลมาอาบน้ำแร่สุขภาพที่กำแพงเพชรเรามีอุทยาน
กำแพงเพชร
ทางธรรมชาติเนี่ยสามแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงคงได้เย็น
ค่ะ
ช่องเย็น
ใช่แล้ว
หนาวทั้งปีที่ช่องเย็นกำแพงเพชรก็ไปสัมผัสได้ที่น้ำตกคลองลานก็เป็นน้ำตกที่
ถูกต้องค่ะ
ได้รับรางวัลกินรีนะครับสวยงามมากตอนนี้คนแน่นมากเลยฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็อุทยานแห่งชาติ ของวังเจ้าก็จะมีน้ำตกเต่าดำเป็นผนังน้ำตกนี่เป็น
ค่ะ
เหมือนหลังเต่าแล้วก็เป็นหินดานมีที่เดียวในประเทศไทย
อืม
นะครับก็ช่วงนี้ช่วงยิ่งช่วงอากาศหนาวตรงเนี้ย
หนาว ๆ
นะครับก็เลยคนมาเที่ยวเยอะเรามีบ้านพักรับรอง สำหรับนักท่องเที่ยวมี เต็นท์กลางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็เชิญชวนมาเที่ยวที่กำแพงเพชรแล้วก็ที่พักคนกำแพงเพชรอัธยาศัยดีที่พักมาตรฐานดีราคาถูกอาหารกำแพงเพชรก็
อร่อย
เยี่ยมนะครับก็เชิญมาเที่ยว
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ช่วงอากาศหนาว ๆ เย็น ๆ แบบนี้ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดกำแพงเพชรได้นะคะ เพราะว่าความสุขของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีอย่างล้นเปี่ยมยินดีที่จะคืนความสุข และก็มอบความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่ามาก ๆนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ
ครับ ครับ
มาพูดถึง คุยถึงโครงการที่น่าสนใจในการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของทางภาครัฐ ขอเพียงคุณผู้ชมนะคะ เชื่อมั่นมุ่งมั่นในศักยภาพของประเทศไทย พวกเราจะเดินหน้าในการพัฒนาประเทศชาติไปพร้อม ๆ กันนะคะ สำหรับวันนี้น่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้ว ดิฉันสินีนาถนชัย พร้อมผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดพิษณุโลกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วในครั้งหน้ากับรายการรอบภูมิภาค ดิฉันจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปพบกับโครงการดีๆของจังหวัดไหน อย่าลืมติดตามรับชมรายการรอบภูมิภาคนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ